สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศทุ่งนาสวยๆนะคะ ทุ่งนาสวยมากวันนี้ งามงามพี่น้องเลยแวะจอดถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งนะคะนี่นะคะ ชมบรรยากาศทุ่งนาสวยๆของเราค่ะ วันนี้ค่ะ บรรยากาศดีมากๆ สวยมากค่ะ ท้องฟ้าก็สวยๆวันนี้ งามค่ะค่ะพี่น้อง จอดรถถ่ายข้างทางก่อนที่จะถึงบ้านนะคะ พี่น้อง สวยมากจ้าทุกคน เก็บบรรยากาศสวยๆนะคะ ยามค่ำค่ะ ชมด้วยกันนะคะทุกคน กับบรรยากาศสวยๆค่ะ งามอีหลีพี่น้อง ขี้ฟ้าก็งามงามท้องฟ้าก็สวยมากเลยวันเนี้ย ท้องฟ้าก็สวย ทุ่งนาก็สวยเขียวได้มาก แสงก็ได้จ้ะทุกคน